FM91 Trafficpro เจาะจุดแจม by ตั้มวีรยุทธ์และเจนจิตวิสุทธิ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะพร้อมแล้วไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเจาะจุดแจมคุณจิตวิสุทธิ์
ครับผมทุกช่องทางนะครับทั้งทาง
ครับ
Facebook YouTube TikTok นะฮะ Twitter ด้วย
ไม่ฮะไม่
ชื่อเดียวกันฮะ
อืม
FM91 Trafficpro
ครับ
นะเว็บข่าวจราจรก็ www.fm91bkk.com ฮะ
คือเวลาก็เหลือนิดหน่อยเนาะเพราะว่าวันนี้ข่าวสารด้านอื่นก็ไม่น้อย
ครับ อืม
อ่ะคุณจิตวิสุทธิ์ไล่เรียงตรงที่แบบว่าจะบอกว่าเอาเฉพาะที่แน่นๆ
แน่นๆใช่ไหมฮะ
ก็แน่นๆทั้งกรุงเทพแล้วล่ะ
<chuckles>
จริงไหม
ใช่แล้วก็เมื่อช่วงบ่ายๆที่ผ่านมาก็มี
ครับ
ฝนตกในพื้นที่ของเขตลาดกระบังนะครับ
ครับ
ก็ดูก็ประมาณสัก 39.5 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมเข้ามาก็มี
อืม
น้ำท่วมขังนะหลายจุดนะครับที่ทยอยแจ้งเข้ามาทางแยก
อืม อืม
สุขสมานนะครับซอยลาดกระบัง
ครับ
13/1 นะครับ
ฮะ
แล้วก็ซอยหลวงแพ่งซอย 6นะฮะแล้วก็ถนนหลวงแพ่งแถวทางเข้าสนามรอยัลกอล์ฟนะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงด้านหน้าโลตัสถนนหลวงแพ่งนะครับ
ครับ
ก็มีน้ำท่วมขังพื้นผิวการจราจร แล้วก็รถเล็กเนี่ยโปรดหลีกเลี่ยงนะครับก็แจ้งผ่านเข้ามานะครับ
ฮะ
ส่วนจุดบางนาตราดขาออกที่เพิ่มเติมไปก่อนหน้านั้นที่คุณชัยนุชิตเพิ่มเติมไปก็จะมีปัญหาต่อเนื่องจากอุบัติเหตุ
ครับ
นะเป็นรถพี่ใหญ่2คันเลยนะฮะรถบรรทุกพ่วงชนกันตรงหลักกิโลเมตรที่24
กลางถนนเลยใช่ไหมในช่องทางด่วนเนี่ย
ใช่ ช่องทางด่วนนี่แหละแล้วก็ขวางเลนที่2จากขวามือ
เออ ไปยัง
อยู่ระหว่างดำเนินการเคลื่อนย้ายนะ
โอ้ท้ายยาวเลยเหรอครับเนี่ย
ก่อนหน้านั้นมากสุดนี่จะอยู่ประมาณช่วงหลักกิโลเมตรที่20ตอนนี้ก็ยังแน่นอยู่
เอ่อ เดี๋ยวก่อน4กิโล
ใช่ประมาณยัง 4 กิโลอยู่นะฮะ
อ๋อครับ ครับ
มีปัญหาจากตรงนี้นะครับที่มีอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางหลวงพิเศษหมายเลข9ที่เพิ่มเติมก็ยาวขึ้น
ครับ
นะฮะ มีปัญหาทางลงลำลูกกานะครับก็ติดสะสมจาก
อา
รถที่วิ่งเชื่อมลงไปทางลำลูกกาแล้วก็เลยจากวงแหวนไปแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาอีกนิดนึงตรงนั้นจะเป็นสัญญาณไฟพอดี
ครับ
นะครับแล้วก็ในพื้นที่ก่อนหน้านั้นก็มีฝนตกลงมาหนักด้วยนะครับ
อืม
ทำให้การเดินทางทั้งพืชลาบลำลูกกานะฮะที่รายงานไปก่อนหน้านั้นติดนะครับ
ครับ
ท้ายแถวนี่สะสมไปถึง BTS สถานีคูคตเลย
ครับ
แล้วก็ทางหลวงพิเศษหมายเลข9ก่อนนั้นรายงานกับคุณเนี่ย7กิโลเมตร
อืมเนี่ยลงลำลูกกานี่นะ
ใช่
มีอะไรลำลูกกา
7 กิโลเมตร
ฝนอย่างเดียว
ใช่ฝนอย่างเดียวแล้วก็ท้ายแถวนี่ประมาณเหนือวัดพญาสุเรนตอนนี้เลยมาแล้วนะ
เลย7กิโลแล้ว
ใช่เลย7กิโล7กิโลเมตรแล้วเกือบถึงต่างระดับรามอินทราแล้ว
โอ้โฮ ไม่ได้มีน้ำท่วมอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีครับผม
คือฝนตกแล้วก็รถติด
ใช่แล้วก็ลงไปแล้วเนี่ย
โอ้โฮ
มันจะเป็นช่วงทางโค้งแล้วก็ลงไปหน่อยนึงจะเป็นสัญญาณไฟเห
อื ม
มือนเป็นสัญญาณไฟ2ขยัก
อืม
นะก่อนลงก็เจอตัวนึงใช่ไหมลงมาแล้วก็วนไปอีกหน่อยก็เจออีก
อืม
สัญญาณไฟหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอ๋อ
นะก็ทำให้การเดินทางเย็นนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อา
นะฮะ
ครับ
มีท้ายแถวสะสมยาวเลยนะครับ
ครับ
ส่วนเส้นทางฝั่งของรามอินทราถ้าดูรามอินทราเนี่ย ช่วงลาดปลาเค้าออกไปทางแยกมายาลาบนะฮะใต้ด่วนวัชรพลแยกกิโลเมตรที่8ก็หนาแน่นนะครับรถเคลื่อนตัวตามกันได้ช้าท้ายแถวนี้สะสมมาถึงโบเวบางเขนเลย
อือฮึ อา อา
นะฮะแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้ามาหลักสี่เข้ามาทางโบเวบางเขนนี่ท้ายแถวยังสะสมก่อนขึ้นสะพานข้ามแยกหลักสี่
ครับ ครับ อือฮึ
แจ้งวัฒนะไปปักเกร็ดดูแล้วในพื้นที่นี้ไม่มีฝนนะ
ครับ
แต่การเดินทางก็ยังมีปัญหากันอยู่นะครับช่วงแรกก็แถวศูนย์ราชการแล้วก็ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีแจ้งวัฒนะนะครับ
อา ครับ
แน่นช่วงระยะสั้นๆนะเลยจากตรงนี้ไปได้แล้วเนี่ยก็ยังมีพื้นที่การเดินทางอยู่นะครับแถวแยกคลองปลายยังไปได้เราก็ไปแน่นกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อา อา
ช่วงใต้ด่วนแจ้งวัฒนะออกไปนะฮะมีปัญหาถึงเลี่ยงเมืองปากเกร็ด
อืม ครับ
แล้วก็ท้ายแถวนี้สะสมอยู่ตรงหน้าแมคโครแจ้งวัฒนะ
อา
งามวงวานขาเข้าท้ายแถวไม่ถึงแครายนะฮะอยู่ตรงช่วงใต้ทางด่วนงามวงวานก็มีปัญหาจากแยกเกษตรนี่แหละมาถึงแยกเกษตรเนี่ยดูแล้วเนี่ยก็คือกลับรถเนี่ยแหละใช้งามวงวานฝั่งขาออกไปแครายมีปัญหา
อา ครับ
นะครับแล้วก็ประเสริฐมนูกิจก่อนลงอุโมงค์เกษต
อือฮึ
รมีท้ายเนี่ยสะสมตั้งแต่บนสะพานข้ามคลองบางบัว
อืม
นะฮะพหลโยธินก็ยังช้าอยู่นะครับหัวแถวแยกเกษตรนี่แหละ
ครับ ครับ
ท้ายแถวยังอยู่ตรงห้าแยกลาดพร้าว
ครับ
วิภาวดีรังสิตจากห้าแยกลาดพร้าววิ่งออกไปราชวิภา
อา
แยกวัดเสมียนนารีแน่นทั้งช่องทางด่วนแล้วก็ช่องทางขนาน
อือฮึ ครับ
รัชดาภิเษก ฝั่งขาออกเมืองยังมีท้ายอยู่ตรงหน้าศาลอาญา
อา
นะครับหัวแถวอยู่ตรงแยกวงสว่าง กับการฝั่งขาเข้ามาขึ้นต่างระดับรัชวิภา
ครับ
มาทางแยกราชโยธินนะครับมีท้ายสะสมตั้งแต่ช่วงเชิงทางลงสะพานพระราม 7พิบูลสงครามงานศาสตร์เดือน10หมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม แล้ววันนี้เป็นไงอ๋อวันนี้วันศุกร์ก็รถแน่นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะอือฮึ
ใช่ ก็ดูดี
อ๋อเหรอ
นะฮะ
อา
ก่อนหน้านั้นก็จะมีปัญหาช่วงประชาราษฎร์สาย 1โรงเรียนโยธินบูรณะนะครับผ่านเข้ามาทางแยกประชาราษฎร์แยกพิบูลสงครามตอนนี้นี่ก็มีปัญหาต่อเนื่องจากทางแยกพระราม5นี่แหละวิ่งเข้าไปรอสัญญาณไฟนะครับ
อา ครับ อืม อืมๆๆ
มีท้ายแถวอยู่ตรงด้านหน้าวัดเขมาภิรัตาราม
อะฮะ
นะฮะ
พูดถึงเรื่องของศบคหน่อยคงได้ทราบกันแล้วนะครับว่ามีมติยกเลิกพรกฉุกเฉิน ตั้งแต่1ตุลาคมนี้ หลังจากทาง เรื่องของคณะกรรมการนะฮะโรคติดต่อเขาประกาศให้โควิด-19 นี่เป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังวันนี้นะครับมีการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 นะฮะโดยมีทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธานในการประชุมมีมติครับ
ครับ
ให้ยกเลิกประกาศใช้พรกฉุกเฉิน
อืม
เพื่อควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะฮะสืบเนื่องจากคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติประกาศให้โควิด -19 ในจากเดิมเป็นโรคติดต่ออันตรายเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังนะฮะมีผลวันที่1ตุลาคมนี้
อืม
นะครับโดยการประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินจะส่งผลให้ทางสบคก็ถูกยุบตามไปด้วย
อืม
นะครับในวันเดียวกันฮะ นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินโฆษกของสบคก็ได้แถลงผลการประชุมของสบคซึ่งเป็นการแถลงข่าวครั้งสุดท้ายนะครับว่าวันนี้เนี่ยที่ประชุมมีมติให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินทุกเขตท้องที่ในราชอาณาจักรลงวันที่23กันยายนและประกาศที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้มีผลตั้งแต่30กันยายนเป็นต้นไปไม่มีการขยายเวลาอีกแล้วนะฮะไม่มีการขยายเวลาอีกแล้วเป็นการสิ้นสุดของสบค
อืม อืม อืม
เหตุการณ์ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยก็มีแนวโน้มลดลงแล้วก็ไม่รุนแรงด้วยโดยทางกระทรวงสาธารณสุขคาดว่าหลังจากนี้นะครับผู้ป่วยรายใหม่จะมีคลื่นลูกเล็กๆเนี่ย
อืม
อาจจะมีบ้างนะฮะลดบ้างตามสถานการณ์แต่ก็ยังมีความจำเป็นนะต้องมีมาตรการการป้องกันส่วนบุคคลด้วยนะครับเรื่องการเว้นระยะห่างใส่หน้ากากเราก็คงทำกันอยู่ต่อเนาะ
ครับ ใช่ก็ยังต้องทำเหมือนเดิมอยู่อะนะครับ
ส่วนการยุบสบคจะใช้พรบโรคติดต่อพุทธศักราช
อืม
2558 ฮะดูแลโควิดต่อไปก่อน
ครับ
จนกว่าพรบโรคติดต่อฉบับใหม่จะมีผลบังคับใช้และก็ยังจะมีคณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคภายใต้คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติทำหน้าที่ตรงนี้เฝ้าระวังสถานการณ์พร้อมจะมีการจัดกระจายเรื่องของวัคซีนนะฮะโดยแต่งตั้งคณะอนุกรรมการจัดหาแล้วก็กระจายวัคซีนโควิด -19 ภายใต้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติฮะมีคณะผู้เกี่ยวข้องนะฮะผู้เชี่ยวชาญพิจารณาเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ดูแลก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับในการทำงานที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้พวกเราได้ดูแลสุขภาพเพื่อที่จะได้มีชีวิตกลับไปอยู่ในภาพปกติอย่างที่เราเคยเป็นมา
อืม อืม
ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับอันนี้คุณหมอทวีสินวันนี้ท่านแถลงข่าวครั้งสุดท้ายโอ้ฟังดูก็น่าเศร้าอยู่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อืมนะครับ
นะท่านก็พูดปิดท้ายแบบนี้
นะก็อยู่ด้วยกันมานานเนาะ2ปีกว่านะ
ครับ ใช่ใช่ แต่ก็ ไม่มีก็ดีแล้วล่ะ ไม่หมายถึงว่าโควิดนะ
อ๋อไม่มีก็ดีแล้วใช่ไหมอืม
โควิดไม่มีก็ดีแล้วคือมันไม่มีเป็นไปไม่ได้แต่ให้มันอย่างเงี้ยเริ่มจะเบาๆมีกิจกรรมนะเริ่มมีกิจกรรมอะไรเงี้ยมีคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
มันอาจจะ ใช่อาจจะเบาบางลง นะครับ อาใช่ๆ ตอนนี้ก็เห็นก็เยอะนะหลายกิจกรรมที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับหลังจากคลายล็อกอะไร
อืม ใช่ๆและเดือนนี้
ต่างๆนานานะครับ
พี่ๆหลายท่านก็ ทำงานสุดท้ายด้วยเกษียณ
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีการจัดคือเขาเริ่มทั้งเดือนแล้วนะเขาก็เริ่มกันแล้ว
โอ้จัดงานใช่ไหมครับอืมๆ ครับ
ก็ได้กลับมาจัดงานเกษียณใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ล่ำลากันอะไรประมาณนี้ซึ่งปี2ปีที่ผ่านมานี่ก็ห้ามเลย
อืม อืม
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
โอเค
อืมเห็นมีหน้าจอขึ้นมารังสิตนครนายก
ครับ
นะครับ พื้นที่มีฝนตก
อืม
นะครับแล้วก็มีปัญหาช่วงจุดกลับรถดรีมเวิลด์นะครับ
ครับ
ก็สอบถามพื้นที่ของปทุมธานีอะนะครับก็รายงานเข้ามาก็ทำให้การเดินทางช่วงวงแหวนเข้ามาก็แน่นถึงจุดกลับรถ
ครับ
สวนสนุกดรีมเวิลด์นะครับ
ครับ
ส่วนรังสิตนครนายกฝั่งขาออก จากต่างระดับรังสิตวิ่งออกไปทางคลอง1คลอง2นี่ก็หนาแน่นนะครับ
ครับ อา
ที่ดูเข้มก็คือด้านหลังต่อเนื่องเข้ามาก็จะมีทั้งรังสิตปทุมธานี
ครับ
แล้วก็ถนนซ่อมสร้างนะครับตอนนี้รังสิตปทุมธานีเนี่ยวิ่งเข้ามาทางรังสิตมีท้ายสะสมเกือบถึงแยกวัดเสด็จเลยนะ
อา อา
พหลโยธินก็ดูเข้มขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ
นะในพื้นที่ของสภ.คลองหลวงนะครับแถวด้านหน้าบุญถาวรสาขารังสิตออกไปทางต่างระดับคลองหลวง
ครับ
นะนี่รถหนาแน่นทั้งสองฝั่ง
อะฮะ
นะครับ
อือฮึ
ส่วนถ้าดูการเดินทางขยับมาดูรอบในของกรุงเทพมหานครนะครับราชวิถีเข้าอนุสาวรีย์ชัยแน่นทั้งคู่เลยนะฮะทั้งที่มาจาก
ครับ อา
ตึกชัยด้วยนะครับแล้วก็มาจากสะพาน
อา
ข้ามแยกดินแดงด้วยนะครับ
ครับ
โซนกรุงเทพทิศตะวันออกพระราม9ขาออกเมืองด้านบนยกระดับพระราม9ไปทางรามคำแหงนี่ก็รถแน่น
ครับ
เพชรบุรีก่อนหน้านั้นที่มีปัญหาจากทางคลองตันต่อเนื่องจากพัฒนาการดีขึ้น
ครับ
นะครับเมื่อช่วงเย็นก็จะมีปัญหาเลิกเรียนนะฮะตอนนี้ช่วงแยกคลองตันถึงแยกพัฒนาการศรีนครินทร์นี่ดีแหละ
อือฮึ อา
ส่วนด้านหลังเพชรบุรีก็จะมีปัญหาแถวซอยศูนย์วิจัยนะฮะแยกพร้อมพงษ์แล้วก็แยกอโศกเพชร
ครับ อาๆอือฮึ
กับการนี้แน่นกว่า เพชรบุรีฝั่งขาเข้าไปแยกอโศกเพชรบุรีนะครับมีท้ายสะสมมาถึงสะพานข้ามแยกคลองตันครับ
อา มีเตือนเรื่องของยาเสพติดชนิดใหม่ชื่อว่าแฮปปี้ ชื่อนี้เลยนะแฮปปี้โอ้
<chuckles> มีความสุขอะไรเงี้ยนะ
บอกระบาดหนักที่พื้นที่จังหวัดท่าขี้เหล็กที่เมียนมาบอกอันตรายออกฤทธิ์คล้ายยาบ้า
อืม ครับ
วันนี้นะฮะนายแพทย์มานัสโพธาภรณ์
อืม
รองอธิบดีกรมการแพทย์นะครับท่านก็พูดถึงเรื่องนี้ครับว่าปัจจุบันนี้นะพื้นที่ที่ท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาเนี่ย ซึ่งตรงกับอำเภอแม่สายเชียงรายของไทยเรามีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดชนิดใหม่ที่รู้จักกันในชื่อว่าแฮปปี้นี่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวตามสถานบันเทิงยามค่ำคืนฮะแล้วก็ได้เข้าไปครองตลาดในท่าขี้เหล็กแทนยาเสพติดชนิดอื่นแล้ว
นะฮะ ใช่เขาบอกแฮปปี้นี่เป็นยาเสพติดที่มีส่วนผสมของสารเบนซินพิเพอราซีน
อืม อือฮึ
นะมีฤทธิ์คล้ายยาบ้าแต่มีความรุนแรงน้อยกว่า
อืม ครับ
บอก1 ใน 10ของยาบ้านะครับ
อา
แล้วก็ที่กลายเป็นที่นิยมเนี่ยในกลุ่มของนักท่องเที่ยวตามสถานบันเทิงเนี่ย
อา
เพราะมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มเนี่ยไม่ต้องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม
นะแล้วก็เชื่อเนี่ยเมื่อเสพแฮปปี้เข้าไปเนี่ยจะทำให้ไม่ง่วงนอน
อืม
ตื่นตัวตลอดเวลา
อืม
สามารถเที่ยวสนุกได้ตลอดทั้งคืน
อื้อฮื
<chuckles>
อคือไม่อยากดื่มแอลกอฮอล์
ใช่ฮะ
เอาเป็น ไม่เห็นลักษณะเป็นยังไงนะเป็นเม็ดเป็นผงหรือว่าอะไรนะครับบอกว่าเมื่อตื่นเช้าเนี่ยก็มีอาการไม่เมาค้างด้วยเหมือนดื่มแอลกอฮอล์แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับเพราะว่าเจ้าเบนซินพิเพอราซีนที่ว่าเนี่ย
มีไหม อืม ครับ อืม อืม ครับ
นะถือว่าเป็นสารที่ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท
อืม
การเสพเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะวิธีใดสามารถทำให้มีอาการประสาทหลอน
ครับ อืม
หวาดระแวง
อืม
ยิ่งการเสพร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ หรือว่าสูบควันเนี่ยอาจจะมีฤทธิ์เสริมให้เกิดการกระทำที่ขาดสติ
อืมๆ
อาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้
อืม
ส่วนขบวนการค้ายาเสพติดในปัจจุบันนะครับมักจะคิดค้นวิธีต่างๆครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะซึ่งวิธีการที่พบได้บ่อยในปัจจุบันนี้ก็คือการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้ต่างจากเดิมซึ่งเจ้าแฮปปี้เนี่ยนะฮะก็มีการนำตัวยาเสพติดมาบรรจุใส่ถุงพลาสติกทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อืม คล้ายอะไรนะครับ
ขนาดเล็กแล้วก็ติดรูปภาพหรือว่าตราสัญลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ต่างๆบางซอง
อืม อืม
มีลักษณะคล้ายกับถุงยางอนามัยโอ้ฮะหากไม่สังเกตจะแยกไม่ออก
อื ม ครับ
นะครับแต่ภายในซองจะมีบรรจุเป็นผงสีขาวขุ่นๆ
อืมๆ
น้ำหนักประมาณ 15-20 กรัม
ครับ
โดยใช้เสพได้หลายวิธีทั้งนี้ทุกคนต้องเฝ้าระวังนะฮะแล้วก็หมั่นสังเกตพฤติการของคนใกล้ชิดด้วยหากประสบปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดสามารถจะขอรับคำปรึกษาได้ที่สายด่วนบำบัดยาเสพติด
อืม อืม
1165
อืมนะครับแหม่เดี๋ยวนี้มาหลายรูปแบบนะ
เหมือนซองถุงยาอนามัย
เออถุงยางอนามัยแต่ข้างในเป็นผงสีขาวๆเหมือนตบตาเนาะ
เป็นผงใช่ อ่าฮะ
อืม
หยิบออกมาปังอ้าวคิดอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยนะเปล่าฉีกว่าเป็นผง
เป็นผงนะครับ
อันนี้ก็น่ากลัว
อืมนะครับ
ครับ
ไม่ลองเลยดีกว่านะครับ
ถูกต้องคุณจิตวิสุทธิ์อะไรพวกนี้ไม่เอาเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมไม่มีอันนี้ผมเชื่อ
<chuckles> ไม่เอา
สุราก็ไม่ดื่ม
ๆใช่ครับอืม
กินขโมยข้าวเพื่อนอย่างเดียว
<chuckles> พอเดียวแค่นั้นพอแล้ว <chuckles>
แค่นั้นก็แรงละ <laughs> ชีวิตคุณโตมะขามเปียกทักทายกันคุณศักดิ์ณรงค์บอกว่าสวัสดีครับเลียบคลอง2ซาฟารีเวิลด์ตกหนักแล้วครับคลองสามวา
ครับ อืม อะฮะ
เขตคลองสามวาตกหนักแล้วคุณสุจินดาบอกว่าเวลาแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารเนี่ยร้องเรียนได้
อืม
ใช่ เวลาแท็กซี่โดนผู้โดยสารทิ้งนะรถติดนานๆร้องเรียนได้ที่ไหน
ร้องเรียนได้ที่ไหนอะไรงี้ใช่ไหม <chuckles>
ร้องเรียนไม่ได้ อันนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคุณสุจินดาร้องเรียนไม่ได้
ครับ
คุณจันทาก็สวัสดีทักทายกันมาคุณธัญรัตน์ก็ถามว่ารังสิตฝนตกไหมคะ
สวัสดีครับ ตกครับถ้าอยู่แถวดรีมเวิลด์นะก่อนหน้านั้นที่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ
ตกใช่ไหม ตกหนักไหมฮะ
ตกหนักไหมเหรอครับ <chuckles>
บอกแล้วให้เช็คชัวร์มาอื้ออาอื้ออาอีกแล้วเอาว่าฝนตกก็แล้วกัน
ฝนตกฝนตกดีกว่านะครับ
โอเคสุขุมวิทขาออกช่วงเอกมัยนิ่งเกินไป มุ้ย
อืม
นะฮะถามให้หน่อยครับว่าเขาจะไปไหนกันจากคุณสะอาด เราก็อยู่ไกลอ่ะเราก็อยู่ไกลเราอยู่เสนา
ไปเหมือนคุณสาเนี่ย <chuckles>
คุณสะอาด
ก็มีอืม
อยู่ใกล้ๆลองกดกระจกถาม <laughs> เขาคงถามกลับว่าแล้วจะไปไหนกันล่ะ
ไปไหนกันอะไรเงี้ย <chuckles> บอกไปเหมือนคุณแหละ
ใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> เหมือนกันคุณวัตถุไวไฟบอกจุดก่อสร้างถนนติวานนท์ปากเกร็ดเปิดใช้ได้ทุกช่องทางแล้วนะครับ
อืม ก่อสร้างติวานนท์ใช่ไหม
คุณปุ๊ ใช่ไหม
อืมๆ
คุณปุ๊บอกว่าหมดตั้งนานแล้วโควิด ก็ยังมีแต่ตัวเลขน้อยลง
อาใช่ครับ
ใช่ไหมแต่เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้ประกาศเป็นแบบเหมือนทุกวันมาแถลงข่าวอะไรประมาณไม่อย่างนั้น
อาใช่ๆใช่ไหมเท่าติดเท่านู้นติดเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ คุณตั้มนะฮะเส้นวิภาวดีขาออกติดไหมครับ
วิภาวดีรังสิตขาออกถ้าดูจากดินแดงออกไปสุทธิสาร
ครับ
ยังมาได้สุทธิสารถึงห้าแยกลาดพร้าวก็ยังมาได้ก็แน่นช่วงรัชวิภาช่วงแยกวัดเสมียนนารีเนี่ยแหละแล้วก็ช่วงที่2ก็แถวหลักสี่ออกไปสนามบินดอนเมืองก็รถเยอะครับ
อ่า ครับ คุณพงศกรทักทายกันมานะฮะส่วนทาง YouTube คุณทีบีเหมือนเดิมขอบคุณมากครับบอกอะไรก็ลืมได้นะถ้าลืมชมเจาะจุดแจมก่อนออกท้องถนนเนี่ยจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง ไปเอาสโลแกนรายการอื่นเข้ามาแล้ว
อืมนะครับ <chuckles>
แวะมากด like and share เปิดการมองเห็นให้กับวันศุกร์หรรษาแล้วนะฮะ
ครับผม
พอดีไปธุระแถวรามคำแหงหมู่บ้านสวนสนแล้วก็ละแวกใกล้เคียงมีน้ำท่วมไหมครับ
อืม ไม่มีนะ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
โอเค ส่วนภาพรวมของฟ้าฝนเพิ่มขึ้นทุกภาคเลยครับอยู่ที่ 70-80% ของพื้นที่
ครับ
กรุงเทพเรา 80% นะฮะวันพรุ่งนี้ก็เช่นกันแล้วก็ตกหนักบางแห่งด้วย
อืม ครับ
ส่วนภาคเหนือฝน 70% ของพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือ 80% ภาคกลาง
ครับ
70% ตะวันออก 70 ภาคใต้อ่าวไทย 60 แล้วก็อันดามัน 70% ของพื้นที่ก็ฝนเยอะทุกภาค
อืม ครับ
และคาดว่าน่าจะต่อเนื่องแบบนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนสำหรับฟ้าฝน
สิ้นเดือนกันยา
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นช่วงต้นเดือนตุลาเนี่ย
อืม ครับ
จะได้รับ อิทธิพลความเย็นจากจีน
อืมมาแล้ว
แต่จะเหนืออีสานก่อนนะเหนืออีสานก่อน
นะครับ เหนือก่อนนะอืมเหนืออีสานก่อน
แล้วก็จะค่อยๆไล่มาภาคกลางก็คาดว่าน่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวคาดว่านะในช่วงกลางเดือนตุลาคม
อืม อืม
ประมาณนี้
ครับผม
คุณเกียรติศักดิ์สวัสดีครับนะฮะช่วงเวลาดีๆช่วงนี้นะฮะนะฮะพอยังไม่พอนะฮะนะฮะด้วย
สวัสดีครับ อืมนะครับ นะครับรัวเลยนะครับ
เข้าหน้าหนาวแล้วเหรอครับบรรยากาศยังคุณฤทธิ์ณรงค์ยังมีฝนอยู่แต่ก็อีกเนี่ยอีกไม่กี่วันนี้แหละ
ใช่ครับ
โอเค
ครับเจอกันใหม่วันไหนครับ
หมดละ นะ
วันนี้วันอะไรวันศุกร์ใช่ไหมอ๋อเจอกันใหม่วันจันทร์เลยครับครับผม
นี่วันศุกร์ นะฮะ
<chuckles> สวัสดีครับ <chuckles>
แหมขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
FM91 Trafficpro เจาะจุดแจม by ตั้มวีระยุทธ์และเจนจิตวิสุทธิ์